ฝันเห็นแมวคลอดลูก ทำนายฝันพร้อมเลขมงคล เคยไหมคะ ที่ในฝันของเราได้ไปเป็นสักขีพยานให้กับภาพของชีวิตใหม่ๆ ที่กำลังถือกำเนิดขึ้นมา ภาพของแม่แมวตัวหนึ่งที่กำลังให้กำเนิดลูกน้อยๆ ของมัน เป็นภาพที่ดูแล้วก็ทั้งอบอุ่นใจ ทั้งน่าเอ็นดู แต่พอตื่นขึ้นมาก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ แล้วฝันแบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันนะ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่ภาพจำที่เราเคยเห็น แต่ในศาสตร์แห่งความฝันแล้ว การฝันเห็นแมวคลอดลูก มีความหมายซ่อนอยู่มากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบอกข่าวดีกับคนที่ฝันแบบนี้ก่อนเลยค่ะว่า การฝันเห็นแมวคลอดลูก โดยรวมแล้วถือเป็นลางดีมากๆค่ะ ในเชิงสัญลักษณ์ ภาพของการให้กำเนิดหรือการคลอดนั้น สื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ และการเจริญเติบโตงอกงามค่ะ ยิ่งเป็นแมวที่มักจะคลอดลูกออกมาทีละหลายๆ ตัว ยิ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และโชคลาภที่จะเข้ามาแบบคูณ2คูณ3เลยทีเดียวค่ะ ถ้ามองในมุมจิตวิทยา ความฝันนี้อาจจะสะท้อนว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เหมือนกับลูกแมวที่กำลังจะลืมตาดูโลกนั่นเองค่ะ ดังนั้น ใครที่ฝันเห็นภาพนี้ก็เตรียมตัวเปิดรับสิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะวิ่งเข้ามาในชีวิตได้เลยค่ะ แต่ความพิเศษของความฝันนี้อยู่ที่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ ยิ่งคุณจำได้มากเท่าไหร่ คำทำนายก็จะยิ่งแม่นยำขึ้นไปอีกค่ะ เรามาลองดูกันนะคะ ถ้าฝันว่าแมวมาคลอดลูกในบ้านของเรา โอ้โห อันนี้คือที่สุดของความโชคดีเลยค่ะ หมายความว่าโชคลาภ เงินทอง หรือโอกาสดีๆ จะวิ่งเข้ามาหาคุณถึงที่เลย ไม่ต้องไปไขว่คว้าที่ไหนไกลค่ะ ถ้าฝันเห็นจำนวนลูกแมวชัดเจน นี่คือคีย์เวิร์ดสำคัญเลยค่ะ จำนวนลูกแมวที่เห็นมักจะสื่อถึงจำนวนของโชคลาภหรือโอกาสที่คุณจะได้รับ ยิ่งเห็นลูกแมวเยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งหมายถึงความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ที่มากขึ้นเท่านั้นค่ะ ถ้าฝันว่าได้เข้าไปช่วยแม่แมวทำคลอด ยอดเยี่ยมเลยค่ะ นี่เป็นสัญญาณว่าความสำเร็จที่คุณจะได้รับนั้น มาจากความพยายาม ความสามารถ และการลงมือทำของคุณเอง และคุณจะทำมันสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าฝันเห็นลูกแมวมีสีสันโดดเด่น สีขาวหรือสีสว่างๆ เป็นโชคลาภที่บริสุทธิ์ ข่าวดีที่น่ายินดี สีดำ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ในบริบทนี้หมายถึงโชคที่มาแบบเงียบๆ ลึกลับ หรือการได้รับโอกาสในโปรเจกต์ที่คุณทำแบบไม่เปิดเผยค่ะ สีส้ม หรือลายสลิด เป็นโชคดีที่เกี่ยวกับครอบครัว ความอบอุ่น หรือความมั่นคงในชีวิตค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าโอกาสดีๆ ที่ว่านั้นจะเข้ามาในรูปแบบไหนในชีวิตจริงของคุณบ้างค่ะ ด้านความรักสำหรับคนโสด เตรียมเปิดใจรับรักครั้งใหม่ได้เลยค่ะ มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคน หรืออาจจะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจของคุณพองโตแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะสำหรับคนมีคู่ เป็นสัญญาณที่ดีมากๆค่ะ อาจหมายถึงการขยับขยายครอบครัว การมีโซ่ทองคล้องใจ หรืออาจหมายถึงการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ร่วมกันกับคนรัก เช่น ซื้อบ้านใหม่ เริ่มต้นธุรกิจ ซึ่งจะนำความเจริญมาสู่ชีวิตคู่ของคุณค่ะ ด้านการงานการเงิน นี่คือด้านที่จะเห็นผลชัดเจนที่สุดค่ะ การงานจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้น ซึ่งจะนำความสำเร็จและชื่อเสียงมาให้ ใครที่คิดอยากจะเปลี่ยนงาน หรือเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง นี่คือจังหวะที่ดีที่สุดค่ะ ส่วนการเงินก็จะคึกคักเป็นพิเศษ จะมีช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ เข้ามา หรือมีรายได้เสริมจากหลายทางเหมือนจำนวนลูกแมวในฝันไม่ผิดเลยค่ะ ด้านสุขธาตุเป็นสัญลักษณ์ของพลังชีวิตและความสดชื่นค่ะ ใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ส่วนคนที่แข็งแรงดีอยู่แล้ว ก็จะมีพลังงานเปี่ยมล้นในการทำสิ่งต่างๆ ในชีวิตค่ะ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย เลขเด็ดนำโชคจากความฝันแสนน่ารักนี้กันค่ะ เลขที่สำคัญที่สุดและห้ามลืมเด็ดขาด ก็คือจำนวนลูกแมวที่คุณเห็นในฝันค่ะ เห็น 3 ตัวก็เน้น 3 เห็น 5 ตัวก็เน้น 5 เลยค่ะ ส่วนเลขเด่นที่ตีจากภาพรวมของความฝัน คือเลข 1 ที่หมายถึงการเริ่มต้น และเลข 4 ที่สื่อถึงสัตว์สี่เท้า เลขรองที่น่าสนใจคือเลข 9 ที่สื่อถึงแมว 9 ชีวิต ความโชคดีค่ะ ลองนำไปผสมกับจำนวนลูกแมวที่เห็นดูนะคะ เช่น ฝันเห็นลูกแมว 3 ตัว ก็อาจจะเป็น 13 43 93 หรือ 314 ค่ะ อย่างที่บอกว่าฝันนี้เป็นฝันดีมากๆ จึงไม่ต้องแก้เคล็ดอะไรเลย แต่เรามีวิธีเสริมดวง ให้โชคลาภที่กำลังจะเข้ามานั้น ยิ่งใหญ่และมั่นคงขึ้นไปอีกค่ะ ง่ายและตรงจุดที่สุด คือการทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ อาจจะเป็นการบริจาคอาหารให้มูลนิธิสัตว์จรจัด หรือช่วยเหลือสัตว์ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากค่ะ เมื่อโอกาสใหม่ๆ เข้ามา อย่าลังเลที่จะคว้ามันไว้ค่ะ ความฝันนี้เป็นเหมือนสัญญาณไฟเขียว ให้คุณกล้าที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่ตั้งใจไว้ค่ะ สรุปอีกครั้งแบบง่ายๆ นะคะ การฝันเห็นแมวคลอดลูก เป็นนิมิตหมายที่ยอดเยี่ยมมากๆ เป็นสัญญาณการเริ่มต้นใหม่ โอกาสดีๆ ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน และความรักที่กำลังจะเข้ามา ทำให้ชีวิตของคุณเจริญงอกงามและอุดมสมบูรณ์ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดที่ความฝันนี้อยากจะบอกคุณก็คือ ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้นแล้วนะ จงเปิดใจให้กว้าง และเตรียมพร้อมรับความโชคดีที่กำลังจะมาถึง อย่ากลัวที่จะเริ่มต้น อย่ากลัวที่จะสร้างสรรค์ เพราะนี่คือจังหวะชีวิตของคุณค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ฝันเห็นน้องแมวคลอดลูกกันกี่ตัวกันบ้าง แล้วน้องๆ สีอะไรกันบ้างคะ มาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟัง แบ่งปันความโชคดีกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และถ้าอยากให้เราเจาะลึกความฝันเรื่องไหนเป็นพิเศษอีก ก็พิมพ์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีแต่โอกาสดีๆ วิ่งเข้ามาในชีวิตนะคะ อย่าลืมกด Like กด Share และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ